สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์นี้ก็อยู่ใน หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันพฤหัสบดีที่8เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2567นะครับ วันนี้คุณเปลวให้ชื่อว่าประเทศไทยจะตายยังไม่รู้ตัว เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวบอกว่ามันมีเรื่องอยู่2เรื่องที่รัฐบาลเนี่ยกำลังรอคอยแต่มีคำตอบแล้วนะครับ หนึ่งคือเรื่องบีบไข่แบงก์ชาติให้ลดดอกเบี้ยลงมาปรากฏว่า เกิดอาการที่เรียกว่าไข่แข็งครับกนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินประชุมกันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่7เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 แล้วกนง.ก็มีมติออกมานะครับว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ร้อยละ 2.50 ตามเดิมนี่เป็นเรื่องที่1ส่วนเรื่องที่2เนี่ยนะครับคือเรื่องการกู้เงินเอามาแจกคนละ 10,000 รวมแล้ว 500,000 ล้าน เรื่องนี้ปรากฏว่าปปช.เนี่ยชี้ว่าเศรษฐกิจยังไม่เข้าขั้นวิกฤตนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลอยากจะเสี่ยงคุกก็เชิญครับเชิญเลยปปช.เนี่ยเขาแจ้งความเสี่ยงเอาไว้4ข้อด้วยกัน แจ้งให้เห็นไว้เพื่อเป็นคุกสังวรนะครับ ถ้าอยากจะแจกตามวิธีที่ซ่อนจิตเอาไว้เนี่ยก็คงต้องรับความเสี่ยงเอาเองกันแล้วกัน และพร้อมกันนี้ก็ให้8ข้อเสนอหรือว่าข้อเสนอแนะ8ข้อเพื่อเป็นการแผ่มุทิตาจิตด้วย ผมต้องเรียกว่าเป็นโศกนาฏกรรมของสัตว์เมืองมะแลมะเลืองเรื่องส่อไม่ซื่อก็สรุปได้อย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ การเงินการคลังเนี่ย มันก็เหมือนกับคนสองขา ถ้าจะเดินมันก็ต้องเดินไปพร้อมๆกันก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดขาข้างหนึ่งไปเหยียบขี้หมาเขาให้อีกข้างหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบลงไปด้วยนี่ครับจริงไหมครับ เรื่องเศรษฐกิจไทยไม่ตายแต่อยู่แบบซึมกระทือจะไปโทษรัฐบาลโทษฝ่ายคลังหรือว่าโทษแบงก์ชาติโทษฝ่ายการเงินฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยมันคงไม่ใช่วิสัยชนชั้นปัญญาบริหารนะครับไม่ใช่ เพราะอะไรครับ เพราะมันมาจากหลายเหตุหลายปัจจัยที่จำเป็นต้องนำเอาทุกระบบเนี่ยขึ้นขาหยั่งแล้วก็ส่องกล้องเอ็กซเรย์ให้ละเอียดกันทุกจุดเป็นครั้งใหญ่เลยนั่นแหละครับ เราถึงจะได้บทสรุปที่แน่ชัดถึงสาเหตุที่เป็นจุดให้ไทยเนี่ยโตช้าที่สุดในอาเซียน แต่อย่างที่รัฐบาลเนี่ยยกเอาเรื่องเงินเฟ้อติดลบต่อเนื่องมา4เดือนแล้วก็ชี้ไปที่แบงก์ชาติว่าเป็นตัวการให้ลดดอกเบี้ยลงมาแล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้นเนี่ย มันเห็นสันดานเลยนะครับ เห็นสันดานของพวกที่ดีใส่ตัวชั่วให้คนอื่นเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับ เอาอย่างนี้ ผมพูดบ้าง พูดตามมุมมองบ้างนะครับว่ารัฐบาลนี่แหละทำหน้าที่ฝ่ายคลังเฮงซวย เศรษฐาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย ถามคำเดียวนะครับ ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีมาเนี่ยเคยเข้ากระทรวงแล้วไปทำหน้าที่ว่าการกระทรวงการคลังสักครั้งหนึ่งหรือเปล่า ตัวเองเนี่ยเป็นผู้บริหารนะครับ เมื่อเศรษฐกิจไทยรอตายหวังได้แต่รอโตหวังยากเนี่ยก่อนจะโทษคนอื่นมันต้องสำรวจตรวจสอบงานในหน้าที่ของตัวเองก่อนสิครับ ว่ามีจุดบกพร่องมีปัญหาอยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงพอรู้จุดรู้เหตุแห่งปัญหาแล้วเนี่ยก็ไปแก้ตรงนั้น แก้ก่อนไม่ใช่โวยวายจะใช้แต่เงินแก้ปัญหาทั้งเฉพาะหน้าและถาวรหรือสักแต่มีอำนาจก็ตวาดสั่งไปเรื่อยเลย ไอ้ที่บอกว่าดอกเบี้ยนโยบายสูงคนไม่กู้ไปลงทุนแบงก์ชาติต้องลดดอกเบี้ยลงมาสัก 50.50 หรือ 0.25 แล้วเศรษฐกิจจะได้เดินเนี่ยมันพูดง่ายครับ มันพูดง่ายแต่มันไร้กึ๋นเลยนะครับเนี่ย ผมได้ฟังคุณปิติดิษยทัตซึ่งเป็นเลขากนง.แถลง เมื่อวานนี้ เขาแจกเหตุปัจจัยบอกว่าอย่างนี้ครับ แนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี 2567 เนี่ยจะขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงมาจากภาคการส่งออกและการผลิตเพราะอะไรครับ เพราะอุปสงค์ของโลกและเศรษฐกิจของจีนเนี่ยฟื้นตัวช้า รวมถึงปัจจัยเชิงโครงสร้างกระทบการขยายตัวการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวมากกว่าที่มีการประเมินกันเอาไว้ แต่อุปสงค์ในประเทศเนี่ยยังขยายตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยเรา อัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำแต่แนวโน้มทยอยเพิ่มขึ้นเข้าสู่กรอบเป้าหมายซึ่งอาจจะช้ากว่าที่มีการประเมินกันเอาไว้ มีการประเมินว่าเศรษฐกิจที่ขยายตัวชะลอลงในช่วงนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เกิดจากแรงส่งภาคต่างประเทศที่มีน้อยลงไป แล้วก็ผลกระทบจากปัจจัยเชิงโครงสร้างแต่การบริโภคยังขยายตัวดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเงินซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว คณะกรรมการด้วยเสียง5ต่อ2เสียงจึงเห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ร้อยละ 2.50 ในขณะที่กรรมการอีก2ท่านเห็นควรให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาร้อยละ 0.25 นะครับกนง.เนี่ยยึด ภายใต้กรอบการดำเนินนโยบายการเงิน ที่มีเป้าหมายในการรักษาเสถียรภาพราคาควบคู่ไปกับการดูแลเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนและรักษาเสถียรภาพระบบการเงิน มีการประเมินว่าการขยายตัวเศรษฐกิจไทยที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงมาเนี่ยเป็นผล มาจากปัจจัยต่างประเทศ แล้วก็ปัญหาในเชิงโครงสร้าง ขณะที่อุปสงค์ในประเทศมีแรงส่งอย่างต่อเนื่องและอัตราเงินเฟ้อมีแนวโน้มทยอยปรับเพิ่มขึ้นสู่กรอบเป้าหมาย อัตราดอกเบี้ยปัจจุบันยังสอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจรวมทั้งเอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาว อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคณะกรรมการก็เห็นว่ายังมีความไม่แน่นอนสูงในระยะข้างหน้าจากปัจจัยวัฏจักรเศรษฐกิจและปัจจัยเชิงโครงสร้าง โดยการดำเนินนโยบายการเงินในระยะข้างหน้า จะพิจารณาให้เหมาะสมกับแนวโน้มเศรษฐกิจและเงินเฟ้อนะครับ นี่เป็นคำแถลงของกนง.คุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ คือผมอยากจะให้สังเกต ว่ากนง.เนี่ยเขาเน้นคำอยู่สองคำคือคำว่าอุปสงค์และคำว่าปัจจัยเชิงโครงสร้าง อุปสงค์คืออะไรครับอุปสงค์หรือดีมานเนี่ยพูดง่ายๆก็หมายถึงกำลังซื้อนั่นแหละครับกนง.บอกว่าอุปสงค์โลกเนี่ยมีผลต่อภาคการผลิตและการส่งออกของไทยโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนที่ยังไม่ฟื้นตัว ส่งผลมาก แต่กำลังซื้อภายในประเทศเนี่ยกลับขยายตัวอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตอนนี้โดยเฉพาะจากภาคการบริโภคดอกเบี้ยร้อยละ 2.50 เนี่ยกนง.ย้ำนะครับว่าอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและการเงินเป็นรากฐานสำคัญในการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาวย้ำเลยนะครับ คือดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้เป็นตัวทำให้เงินเฟ้อติดลบหรอกครับ จนเป็นเหตุให้รัฐบาลอ้างว่าเศรษฐกิจเนี่ยวิกฤตแล้วเพราะฉะนั้นต้องกู้มาแจกเพราะกูซึ่งหมายถึงใครก็ไม่รู้เนี่ยนะครับกูเนี่ยตุนดิจิตอลโทเค็นเอาไว้เยอะหรือเปล่าจะได้ระบายออกมาได้ก็ตานี้แล้ววะกูใช่ไหม ก็เพราะอย่างนี้แหละครับไอ้2ใน4ความเสี่ยงที่ปปช.เขาเตือนให้สังวรเนี่ยข้อที่1ปปช.เขาบอกว่าประเด็นความเสี่ยงต่อการทุจริตเช่นความเสี่ยงต่อการทุจริตเชิงนโยบาย ความเสี่ยงต่อการทุจริตจากกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับเงินจากโครงการ แล้วก็ข้อ4บอกว่าประเด็นความเสี่ยงเทคโนโลยีบล็อกเชนและประเด็นเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายของพรรคการเมือง และก็ตรงที่ต้องแจกเป็นดิจิตอลโทเค็นเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ย คนเขาสงสัยกันเยอะเหลือเกิน ว่าไหนๆจะแจกแล้วเนี่ยก็แจกเป็นเงินสดสิครับ เอาเข้าแอปเป๋าตังโดยตรงไปเลยสิครับ จะต้องเป็นโทเค็นอะไรให้มันยุ่งยากซับซ้อนทำไมล่ะครับ หรือว่ารัฐบาลเนี่ยมีเลสไนซ่อนเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย แม่ผมเองก็ตอบไม่ได้จริงๆนะครับ แม้กระทั่งปปช.เองเนี่ยท่านก็คลางแคลงในประเด็นนี้เหมือนกันนะครับเห็นได้จากข้อเสนอแนะ3ใน8ข้อที่บอกว่าการนำเอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้กับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะพิจารณาถึงความจำเป็นและความเหมาะสมเพราะการลงทุนในระบบเนี่ยแพงมากนะครับ ซ้ำยังเป็นโครงการแจกเงินเพียงครั้งเดียวคือใช้แค่6เดือนและจบด้วย ข้อต่อมาครับจากข้อมูลภาวะเศรษฐกิจของหน่วยงานต่างๆที่ได้จากการศึกษาและตัวทวีคูณทางการคลังรวมถึงตัวบ่งชี้ภาวะเศรษฐกิจ ข้อนี้เนี่ยนะครับทั้งแบงก์ชาติเขารวบรวมแล้วก็ประมวลข้อมูล งานศึกษาของธนาคารโลกและ IMF ก็มีความเห็นตรงกันนะครับว่าในช่วงเวลาที่ศึกษาอัตราความเจริญเติบโตของประเทศไทยเนี่ยยังไม่ถึงขั้นประสบกับภาวะที่เรียกว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับเพียงแค่ชะลอตัวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืนเนี่ยรัฐบาลควรจะพิจารณาและให้ความสำคัญต่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจอย่างเช่น กระตุ้นการบริโภคภาคเอกชน กระตุ้นการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐเพิ่มทักษะให้กับแรงงานอย่างนี้เป็นต้น ในกรณีที่รัฐบาลต้องดำเนินนโยบายที่มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือประชาชนภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังไม่เข้าขั้นวิกฤตเนี่ยนะครับควรจะพิจารณากลุ่มประชาชนเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดเท่านั้นซึ่งต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริง ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช 2561 เช่นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน ถ้าหากรัฐบาล มีความจำเป็นต้องการช่วยเหลือประชาชนก็ควรจะช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่มีฐานะยากจนเปราะบางที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่านั้นแหละครับโดยแจกจากแหล่งเงินงบประมาณปกติไม่ใช่การกู้เงินตามพระราชบัญญัติเงินกู้นะครับ แล้วก็จ่ายในรูปของเงินบาทปกติเลยในอัตราที่เหมาะสมเพื่อ พยุงการดำรงชีวิตของกลุ่มประชาชนที่มีความยากจน โดยการกระจายการจ่ายเงินออกเป็นงวดงวดหลายงวดผ่านระบบแอปเป๋าตังซึ่งมีประสิทธิภาพและมีฐานข้อมูลครบสามารถทำได้อย่างรวดเร็วการดำเนินการในกรณีนี้เนี่ยหากใช้แหล่งเงินงบประมาณปกติที่ไม่ได้มาจากการกู้เงินตามพระราชบัญญัติเงินกู้เนี่ยนะครับจะลดความเสี่ยงต่อการขัดกับรัฐธรรมนูญและขัดกับพรบวินัยการเงินการคลังพุทธศักราช 2561 แล้วก็ลดความเสี่ยงการขัดพรบเงินตราพุทธศักราช 2501 ด้วยนะครับ ประการสำคัญครับคือการไม่สร้างภาระหนี้สาธารณะของประเทศในระยะยาว คำเสนอแนะ ให้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางแจกเป็นงวดงวดเข้าแอปเป๋าตังโดยตรงเนี่ยตรงนี้ ผมเห็นด้วยนะครับเห็นด้วย 100% เลยประเด็นสำคัญเนี่ยเป็นการบ้านข้อใหญ่ที่รัฐบาลถ้าเกิดจริงใจบริหารเนี่ยต้องนำไปคิด แล้วก็เอาไปใคร่ครวญคือทั้งกนง.ก็ตามทั้งปปช.ก็ตาม ทั้งแบงก์โลกหรือว่าธนาคารโลกก็ตาม แล้วก็ IMF ก็ตามเขาชี้ ว่าปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจไทยซึมกระทือต่อเนื่องอยู่ประเทศเดียวในอาเซียนเนี่ยมันมาจากปัจจัยเชิงโครงสร้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจความกว้างหรือว่าความลึกของคำคำนี้ขนาดไหนนะครับแต่ขอใช้คำว่าต้องรื้อทั้งระบบคิดระบบการศึกษาระบบบริหาร ระบบอุตสาหกรรมที่เป็นโครงสร้างเดิมเนี่ยรื้อทิ้งใหม่ทั้งหมดแล้วเข้าสู่ระบบการวิจัยพัฒนาทดลองคิดค้นสร้างคนต่อยอดสู่ทัศนคติมิติประเทศนี้ไม่มีโรงเรียน โลก คือโรงเรียน เป็นห้องค้นคว้าศึกษาทดลองไม่ใช่สถานที่ในการท่องจำทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ยาเสพติดเอ่ยคอร์รัปชันเอ่ยแล้วก็เทคโนโลยีไอทีเอ่ยคนไทยใช้ในการทำลายตัวเองทำลายเศรษฐกิจและก็อนาคตของชาติบ้านเมืองตัวเอง ทรัพยากรบุคคลทางสร้างชาติสร้างอนาคตเนี่ยแทบไม่ได้สร้างขึ้นมาเลยนะครับ จนสู่ขั้นวิกฤตยิ่งกว่าเศรษฐกิจที่พูดกันตอนนี้เราภูมิใจไทยเป็นเอกราชแต่รู้ไว้เถอะครับเราเนี่ยตกเป็นทาสยุคใหม่ประเทศเดียวในอาเซียนตอนนี้แล้วเนี่ยยังไม่รู้ตัวแหละครับ ในขณะที่หลายประเทศในอาเซียนใช้ IT เป็นเครื่องมือในการสร้างคนไปพัฒนาชาติจน GDP เนี่ยโตปีละ 5% ขึ้นไป แต่คนไทยใช้ IT แบบตกเป็นทาสรัฐบาลก็ยังกลวงโบอยู่ถึงขั้นไม่สำนึกในคำว่าไทยถึงจุดติดกับดักปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศแล้วนะครับ